พร้อมแล้วเตรียมกดนะครับผมสวิตช์ B กดหนึ่ง สองปุ๊บ เรียบร้อยครับ ทิ้งระเบิดด้วย Relay Switch ของ NTW Production ครับ นี่นะครับผมอาจจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับ แหล่งจ่ายสำหรับไฟให้กับตัวจุดประทัดด้วยเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะตกลงนะครับผม เอามานะครับผมก็แน่นอนนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพามาใช้ตัว Relay Switch ตัวนี้นะครับผมที่เป็นของแบรนด์ผมเองนะครับนี่นะครับผม NTW Production นะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาทำตัวจุดระเบิดนะครับผมทิ้งระเบิดสำหรับเครื่องบินมาครับสำหรับอ่าแบบจุดควันอะไรเงี้ยของรถบังคับอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้งานยังไงนะครับ วิธีการใช้งานเป็นยังไงนะครับผมก็ อุปกรณ์ในการใช้งานผมจะพาทำแบบง่ายๆนะโดยใช้เพียงแค่ฝอยขัดหม้อนะครับผมร่วมกับรีเลย์ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้งานยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็จะเริ่มทำการ ต่อ receive เนี่ยเข้ากับตัว relay switch ก่อนนะครับผม relay switch เนี่ยสเปคจริงๆในการปล่อยไฟเลี้ยงให้เขานะครับผมคือไฟเลี้ยง receive เนี่ยควรอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ด นะครับผม สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด โวลต์เนี่ย ไม่เกิน ห้าจุดห้า ห้าจุดหก โวลต์นะครับผมก็คือ เอาง่ายๆก็คือไฟเลี้ยง ห้า โวลต์นั่นแหละนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผมถ้าไฟเลี้ยง ห้า โวลต์เนี่ยต่ำกว่า สี่จุดเก้า สี่จุดแปด เนี่ยแล้วก็สูงกว่า ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม เนี่ยมันถือว่าเป็นไฟเลี้ยงที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วนะครับผมไฟเลี้ยงไม่มีคุณภาพแล้วนะครับ ก็ โอเคนะผมเสียบไปอย่างที่ผมเสียบผมเสียบไปที่ไหนดีอ่ะผมเสียบไปที่ ช่องที่ห้าช่องที่หกดีกว่ามา ผมเสียบไปที่ channel หกเลยผมจะใช้เป็นสวิตช์นะครับผมแล้วก็ที่รีโมทผมจะตั้งค่านะครับผมให้ใช้เป็นสวิตช์นี้แล้วกันนะครับผมสวิตช์ B นะครับของ ไอ หก นะครับผม ไอ หก เอ็กซ์ ตั้งเหมือนกันนะครับผมอ่ะเข้าไปที่ตั้งค่านะครับผมปุ๊บเซตแบบนี้นะครับผมเลื่อนลงมาที่ เอ ยู เอ็กซ์ Mode นะครับผมแล้วก็ไปที่ Channel หก นะครับผม Channel หก เราใช้เป็นสวิตช์ B นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับผมกด cancel ค้างเพื่อเสียบนะครับเข้าไปดูที่ display เพื่อตรวจเช็คก่อนลองสับสวิตช์ลงดูครับ ปุ๊บโอเคแบบนี้ คือผ่านนะครับผมอ่ะจากนั้น นะครับปิดรีโมทไปก่อนแล้วกันเปลืองถ่านถ่านจะหมดแล้วนะครับก็มีเสียงรบกวนยังไงขออภัยด้วยนะครับผมถ่ายอยู่หน้าบ้านนะเป็นหลังบ้านไม่ได้เสียงดังมากก็นะครับผมก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมีไฟเลี้ยงให้กับตัว receive นะครับนี่ผมใช้เป็นไฟเลี้ยงจาก Speed Control นะครับผม Speed Control ของเครื่องบินมาครับนะครับผมก็จะ เอาไปไว้ที่อ่ะโซนไฟเลี้ยงแล้วกัน เอาไว้ช่องไหนก็ได้ไม่เป็นไรไฟเลี้ยงเฉยๆนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมการต่อใช้งานทำยังไง โดยนะครับผมไฟเลี้ยงเนี่ยผมจะแยกแยกแบตเลยนะก็คือแบตเครื่องบินอย่างนี้นะครับผมจะแยกให้กับไฟเลี้ยง แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะต้องมีแบตอีกลูกนึงนะครับแบบนี้นะครับผมจะใช้แบตอ่าหนึ่งแปดห้าศูนย์ก้อนเดียวก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นแบตพวกแบตแบนๆแบตลิโพอย่างเงี้ยก้อนเดียวเซลล์เดียวก็ได้นะครับผมแต่ในที่นี้ผมมีสามเซลล์ผมใช้สามเซลล์แล้วกัน จะได้ง่ายนะครับ วิธีการนะครับผมจะทำยังไงก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูก่อน ว่าลักษณะการทำงานเขาจะเป็นยังไงนะครับ โดยลักษณะการทำงานคร่าวๆนะครับผมเราจะใช้นะครับผม ไฟนะครับผมจากแบตเตอรี่เนี่ยสองขั้วนะครับผมเอาไปต่อเพื่อที่จะช็อต ลวดของฝอยขัดหม้อนะครับผมแล้วมันจะเกิดความร้อนนะครับผมมันจะไหม้นะครับลวดลวดตัวนี้มันจะไหม้นะครับผม คือตัวเนี้ยเขาจะนิยมเอาไปใช้กับการจุดบั้งไฟนะครับผมนี่เป็นวิถีชาวบ้านแบบง่ายๆเลยนะนี่แบบนี้เราดึงมาอย่างนี้นะครับผมให้ได้เส้นเดียว อย่างนี้นะเอายาวๆมาหน่อยก็ดีนะครับจริงๆไม่ได้ใช้เยอะเอาจริงแค่นี้เดียวแค่นี้ยังพอเลยนะครับอันนี้ได้มาอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันอ่ะจากนั้นนะครับผมผมก็จะเอาปากจระเข้นะในการทำงานตรงนี้จะจะเอามาใช้ให้มันง่ายหน่อยนะครับผมบางคนก็ใช้เป็นสายไฟไปเลยก็ได้นะผมจะได้แบบไม่ต้องมีปากจระเข้ก็คือพันสายไฟได้เลยอ่ะเออผมใช้ปากจระเข้ได้กันจะได้ง่ายนะครับก็เอาไปคีบเลยนะครับผมคีบที่ปากจระเข้ได้เลยนะครับแบบนี้ คีบปึ๊บ อ่ะเสร็จแล้วก็เอาปากจระเข้อีกเส้นหนึ่งมานะครับผมแยกเส้นกันนะครับผมเอามาคีบอีกฝั่งหนึ่งของลวดนะครับไม่ต้องเอายาวก็ได้เอาแค่ประมาณนี้ก็ได้ อ่ะผมจะเก็บเก็บไปนิดนึง อ่ะผมจะยาวแค่นี้นะครับผมเพื่อทดลองให้ทุกคนดูก่อนนะครับที่ปลายสายของทั้งสองเส้นนะครับผมเอาไปคีบที่ขั้วแบตเตอรี่ก่อน คีบที่ขั้วแบตเตอรี่เลยขั้วไหนก็ได้ไม่ไม่ตายตัวนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งอย่าเพิ่งคีบนะดูตัวนี้ก่อน จับตัวนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะแตะที่ขั้วแบตเตอรี่ให้ดูแล้วมาดูกันว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับมีเสียงรถเสียงอะไรขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะผมจะลองแตะให้ดูนะอ่ะหนึ่งสองนะครับ แตะเห็นไหมครับ เกิดเป็นความร้อนแล้วก็ไหม้ไหม้จนลวดขาดไปเลยนะครับเราจะเอาข้อของตรงนี้นะครับผมมาใช้งานในการ จุดชนวนนะครับผมสมมติว่า เราจะใช้แบบเป็นประทัดอย่างเงี้ยลูกอย่างลูกฟุตบอลเงี้ยอ่านะครับผมอย่างตัวอย่างในภาพนะครับ จะเอาจะเอามาใส่กับเครื่องบินมาครับอย่างเงี้ยอยากเล่นโหมดทิ้งระเบิดอะไรเงี้ยแบบว่าวิ่งไปถึงตำแหน่งแล้วเราก็กดทิ้งระเบิดแล้วให้มันทิ้งไอ้ลูกฟุตบอลเนี่ยลงมานะครับพร้อมกับจุด ทำได้ยังไงนี่แหละทำตามนี้แหละผมทำให้ดูนะครับ สมมติว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยม้วนนะครับผมให้เป็นจำลองเป็นสายชนวนนะครับผมสำหรับแบบ ประทัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆอ่ะมันจะติดไฟง่ายนะสายประทัดแต่อันนี้ทิชชู่อาจจะติดไฟยากไม่รู้มันจะติดไฟไหมนะ อ่ะผมก็จะ เอาสายหนึ่งมานะครับผมคีบที่ปลายสายก่อน คีบไว้เลย แบบนี้นะครับผมแล้วก็เอามาม้วนนะครับผม ม้วนใส่สมมติว่าตัวนี้เป็นสายชนวนนะอ่าเป็นสายชนวนแบบไอ้ลูกฟุตบอลอะไรเงี้ยอ่า พันไปเลยครับพันไปสักสิบรอบก็ได้ สักสิบสิบรอบแต่ว่าอยากให้พันแบบว่าพันย้อนกลับมาแบบลักษณะให้มันมาชนกับฝั่งนี้แทนนะครับคือให้พันแบบเรียงเรียงฝั่งไปอย่างนี้ ให้ยาวไปอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ ที่ปลายนะครับอีกตัวหนึ่งเราก็เอามาคีบเลยอ่าผมจะคีบจับอย่างนี้กันจะได้ง่ายๆนะครับนี่ผมวางตรงนี้แหละ มันจะไหม้แผ่นนี้ผมไหม อ่ะมีซองกระดาษรองวันนี้ก่อนนะครับผมแบบนี้นะครับผมจากนั้นปลายสายเนี่ยเหมือนเดิมนะครับปลายสายผมสีเขียวเช่นนี้นะครับจะเอาไปแตะที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง อ่ะนะครับเห็นไหมมีควันขึ้นนะครับผม และทีนี้ถ้าเป็นสายชนวนประทัดเนี่ยพอละถ้าเป็นสายชนวนประทัดก็คือมันจะติดไฟแล้วมันก็จะแบบจะแบบ วิ่งเลยนะผมไฟคือจะติดเลยนะครับแต่ถ้าชิ้นนี้คือมันเป็นทิชชู่เนาะมันจะยาวนิดนึงแล้วมันจะแบบไม่ติดไฟอ่ะเออมันไม่มีมันไม่มีไส้ไส้ดินปืนเงี้ยนะครับผมอยู่ข้างในมันก็เลยไม่ติดไฟนะครับโอเคนะลักษณะประมาณนี้นะครับผมแล้วมาดูกันใช้งานจริงว่าจะต้องใช้งานยังไงนะครับสมมติว่าตัวนี้นะผมไขควงเนี่ยเป็นประทัดนะครับผมแล้วตรงนี้นะครับผมยางเนี่ยเป็นไส้ประทัดนะครับผมมาดูกันว่าผมจะทำงานยังไงผมจะใช้ยังไงให้แบบว่ามันจุดไส้ประทัดแล้วประทัดหล่นลงไปได้นะครับผมก็จะเอาไส้ประทัดติดไว้กับตัวประทัดอย่างนี้นะครับสมมติว่านะสมมตินะนะครับผมขอย้ำนะครับผมคลิปนี้นะครับผมมีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับผมก็เป็นวัตถุอันตรายด้วยนะครับเด็กๆห้ามทำตามเลยนะครับผมตัวนี้สำหรับผู้ใหญ่สำหรับพวก นักบินสายนักบินที่แบบว่าเป็นพวกพวกแข่งนะครับผมตัวนี้น่าจะเหมาะที่สุดเลยนะครับอ่ะผมก็จะทำแบบ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอาตัวเนี้ยนะครับผมลวดเนี่ย มาพันกับ สมมติว่าตัวนี้เป็นไส้ประทัดนั่นแหละเออสมมติว่ามาพันกับไส้ประทัด นะครับพันไปเลยพันสักเอาให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่เราอะถ้าแบตเซลล์เดียวก็เสียห้าหกรอบก็ได้นะครับผมถ้าพันเยอะก็ต้องใช้แบบแบต แบตโวลต์เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะครับผมเสร็จแล้วที่ปลายจระเข้ทั้งสองข้างเนี่ยก็คือจะถือว่าเป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะครับผมถ้าปล่อยไฟบวกลบเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้ลวดตัวนี้นะครับผมติดไฟนะครับแล้วไส้ประทัดของเราเนี่ยมันก็จะติดนะครับผมพอมันติดปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้าไปหาประทัดนะครับผมประทัดก็จะตกจากเครื่องบินนะครับแล้วก็จะไประเบิดอยู่ตรงพื้นนะครับอะไรประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วทำยังไงต่อนะครับผมมาดูที่รีเลย์นะครับผมเราจะต่อที่รีเลย์แล้วทีนี้เอาแบตออกไปก่อน ที่รีเลย์นะครับผมก็ตรงนี้นะเราสามารถขันน็อต อ่า ยึดสายไฟไปได้เลยนะครับแต่ในคลิปนี้ผมขอใช้เป็น ปากจระเข้คีบผมก็จะได้ไม่ต้องขันน็อตยึดล็อกนะครับผมเดี๋ยวขอขันคลายออกนิดนึง มันจะได้มีช่องในการเจาะใส่เอ้ยไม่ใช่เจาะใส่ดิ จับปากจระเข้เออนะจากนั้นนะครับผมสองขั้วของ อ่าสายจุดชนวนนะครับผมขาแรกนะครับผมเอาไปต่อที่ ขาคอมมอน แบบนี้นะครับผมส่วนอีกขาหนึ่งนะครับผมเอาไปต่อที่ขั้วใดขั้วหนึ่งของแบตเตอรี่นะครับ เสร็จแล้ว นะครับผมจากนั้นให้ทำการหาสายจระเข้อีกเส้นหนึ่งนะครับ มาต่อที่ขา เอ็น โอ นะครับผมของ รีเลย์ของผมนะครับ อันไหนวะ เอ็น โอ นี่นี่ เอ็น โอ อยู่นี่ นะก็เขียนบอกชัดเจนอยู่นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมขา เอ็น โอ ของรีเลย์ผมเนี่ยเอาไปต่อที่อีกขั้วหนึ่งของแบตเตอรี่นะครับแล้วตรงแบตเตอรี่เนี่ยจะครบวงจรนะครับดูด้วยนะว่าเราต่อถูกไหมถ้าต่อไม่ถูกเนี่ยลวดจะติดเลยนะครับณตรงนี้ถ้ามีประทัดแล้วต้องระวังเลยนะตรวจให้แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวแตกตุ้มเลยนะครับ อ่ะเสียบไปเลยนะครับผม ติดไหมโอเคนะครับผมแต่การใช้งานจริงเราอย่าเพิ่งเราเอาสายหนึ่งออกจากแบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่สำหรับคอยจุดระเบิดนะครับแล้วก็ปล่อยไฟเลี้ยงให้กับ receive เราเลยนะครับ นะผมจะปล่อยไฟเลี้ยงนะ ปึ๊บนะครับผมเปิดรีโมทนะครับเห็นไหมที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งเสียบเข้าไปเพราะว่าอะไรเมื่อกี้เห็นรีเลย์มันดีดไหมครับเพราะว่าช่วงเปิดอ่ะแล้วเรายังไม่เปิดรีโมทอ่ะรีเลย์มันอาจจะดีดได้นะครับผมดังนั้นเราต้องเปิดให้ระบบให้พร้อมก่อนก่อนที่จะปล่อยไฟเลี้ยงให้กับ อ่ารีเลย์อุ้ยมันติดไฟเลยอ่ะ อ๋อนี่ไงผมลืมนะเห็นไหม ต้องสับสวิตช์ลงก่อนนะครับเห็นไหมเสียงรีเลย์จะดีดนะครับ อ่ะเราต้องสับสวิตช์ลงนะครับผมถ้าจะให้สับสวิตช์ขึ้นเราก็ ไปที่ตั้งค่า เห็นไหมครับที่ผมบอกว่าต้องตรวจเช็คให้แน่ใจก่อนนะครับอ่ะสับสวิตช์ขึ้น อยู่ที่ channel หกนะครับผมเราต้องการให้สับสวิตช์ขึ้นแล้วมาติดเอาลงแบบนี้เสร็จแล้วกด save นะครับโอเคผ่าน เรียบร้อยถ้าเราสับสวิตช์ลงนะครับผมตัวนี้ก็จะติดแบบนี้นะครับแต่ว่า มันน่าจะขาดไปแล้ววะ <laughs> เมื่อกี้ไฟติดเลยอ่ะมันยังไม่ขาดนะครับโอเค เราก็ทำการคีบสายเส้นสุดท้ายเข้าไปเลยเพื่อจะครบวงจร แบบนี้นะครับส่วนว่านี่ถูกติดอยู่กับ มันขาดแล้วว่ะ เอาผมพันใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร ขอแป๊บนึงนะ อ่ะสมมติว่านะครับผมลวดนะครับผมฝอยขัดหม้อเนี่ยถูกพันอยู่กับสายชนวนของประทัดแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเราก็คีบไว้กับใต้ท้องเครื่องบินของเรานะครับ อ่ะคีบไว้ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็เอาล็อกไว้ใต้ท้องเครื่องบินนะครับประทัดเราจะห้อยอยู่อย่างนี้นะครับผมห้อยอยู่กับใต้ท้องเครื่องบินแบบนี้นะครับเสร็จแล้ว ทำยังไงนะครับผมถอยมานิดนึง จะได้มองเห็นกว้างๆนะครับจากนั้นนะครับผมจะลองสับสวิตช์ B ลงนะครับแล้วมาดูกันว่าประทัดจะตกไหมนะครับหนึ่ง สอง นี่นะครับผมอาจจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับ แหล่งจ่ายสำหรับไฟให้กับตัวจุดประทัดด้วยเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะตกลงนะครับผมเห็นไหมครับประทัดก็จะติดนะครับผมแล้วมันก็จะไประเบิดอยู่ตรงพื้นนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะต่อใช้งานจริงให้ดูนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เอาขึ้นกับเครื่องบินนะเพราะว่าเครื่องบินผมเละไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาแบบใส่กับขวดอย่างเงี้ยเอามัดกับขวดน้ำนะผมเอาเชือกมัดกับขวดน้ำแล้วก็เอาตัวเนี้ยลวดตัวเนี้ยใช้ในการตัดสายขวดน้ำให้ขวดน้ำตกลงมาจาก ที่สูงนะครับเดี๋ยวทำให้ดูครับ อ่ะตอนนี้ผมก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ผมสามารถ สั่งกดลงนะครับแล้ว ขวดจะตกลงมานะครับแต่ก่อนอื่นเราไปดูที่ขวดก่อนนะครับสมมติว่าตัวนี้เป็นการใช้งานจริงนะสมมติว่าขวดเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าเป็นถุงแป้งอะไรเงี้ยสำหรับใครที่เคยแข่งเครื่องบินจะรู้นะครับว่ามันมีการทิ้งระเบิดแบบถุงแป้งแล้วก็แบบอะไรต่างๆแบบน้ำแบบถุงน้ำอะไรเงี้ยมันจะมีนะครับสมมติว่านี่เป็นถุงแป้งหรือว่าถุงน้ำนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นเทปนะครับผมที่ผ่านด้วย อ่าโคดลวดฝอยขัดหม้อนะครับผมที่ผมพาทำเบื้องต้นนะครับ แล้วก็วงจรต่อตามนั้นนะครับตัวนี้สมมติว่าเป็นเครื่องบินนะแต่ว่าอันนี้ผมทำเป็นจำลองเฉยๆนะครับแล้วตรงนี้ข้างบนนะเป็นระบบไฟนะครับอ่ะต่อตามที่ผมพาทำเบื้องต้นนะครับจากนั้นผมจะถอยมานิดนึง ตรงนี้มันเป็นข้างบ้านนะครับผมบ้านตัวเองเนาะมันอาจจะแคบๆนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ พร้อมแล้วเตรียมกดนะครับผมสวิตช์ B กดหนึ่งสองปุ๊บ เรียบร้อยครับ ทิ้งระเบิดด้วย Relay Switch ของ NTW Production ครับ